เมนูลดหุ่นฉบับเด็กอ้วนที่ง่ายแบบนี้แค่กล่องใบเดียวก็ทำได้เหมือนเดิมเมนูนี้ได้ไอเดียจากตอนที่ไปกินสลัดที่รัสเซียมันอร่อยมากแถมทำง่ายสุดๆแรกที่เราจะใส่ลงไปก็คือผักสลัดที่ชอบนี่พี่มี
เม มัน อย่าง ชอบ
kale ด้วยเพิ่มความไฮโซไฮซอแบบสาวรัสเซียเทศน้อยนี่ขาดไม่ได้
เขือ แล้วเมนูพี่มันจะไม่มีแตงกวาได้ยังไงอ่ะ
มันต้องมี I love
แตงกวา
เราจะใส่ผัก rocket ลงไปด้วยเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนี่ใครไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลยแต่ว่าพี่ชอบมันทำให้สลัดเรามันมีรสชาติมากขึ้นอ่ะเสร็จแล้วเราจะใส่ส้มรู้มันฟังดูแปลกใหม่แต่ไว้ใจพี่ก่อนสุ่มซื้อส้มไฮโซมาไม่เคยกินมาก่อนแกะออกมาได้ส้มสีแดงงงแต่ก็หวานอร่อยดีจะทำตามบอกเลยว่าส้มอะไรก็ได้ส้มใส่น้ำผึ้งส้มธรรมดาส้มไทยได้โปรตีนวันนี้พี่ใส่เป็นกุ้งลวกกุ้งอะไรก็ได้ตามงบอาหารฝรั่งนะน้องวันนี้พี่จะไม่ใช้มะนาวพี่ใช้เป็นเลมอนความเปรี้ยวตามอัธยาศัยพี่ใส่สองซี่เราก็จะใส่มายองเนสสูตร
ผัก มาก พี่ ก่อน ไม่ งง ใครจะ เลย ใส่ อีก
light ลงไปหนึ่งโบ๊ะแต่ถ้าใครกลัวอ้วนก็ใส่น้อยหน่อยความเค็มนัวด้วยไข่กุ้งตัดกับรสเปรี้ยวของเลมอนเสร็จแล้วก็ปิดกล่องเขย่าได้เลยรอบนี้แน่นมากเขย่ากว่าจะเข้ากันกล้ามขึ้นพอดีเป็นที่พี่กลัวที่สุดทุกครั้งที่ลองทำอาหารใหม่ๆคือการลองสรุปนะเมนูนี้อร่อยมาก
ใส่ เติม รอบ ดี ก็ ชิม
refresh คือมันออกมาอย่างที่ใจคิดเลยอะใครเบื่อเมนูสลัดลดหุ่นเดิมๆเอาไปทำตามได้เลย
ชิง ใคร อัจฉริยะ